วันนี้ขอนำเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นค่ะ เมื่อวานไปตลาดมาใช่ไหมคะ บอกกับแม่ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ คุณแม่ก็จัดมาให้เลยค่ะ เส้นเล็กอันนี้นะคะ เหนียวนุ่มมาก เรากินน้ำใสส่วนคุณแม่กินน้ำตก หั่นเนื้อสดไว้ เอาไปทำเนื้อหมกค่ะสำหรับเรานะคะก็คือปรุงไว้ก่อนเลย น้ำตาลพริก น้ำปลาน้ำส้มสายชู ใส่เนื้อสดลงไปแบบนี้เป็นเนื้อหมกนะคะ เอาเส้นไปลวกพร้อมกับผัก แล้วลงไปหมกเลยค่ะ เนื้อมันจะสุกพอดีเลย เส้นเล็กดีมากเหนียวนุ่ม ใส่กากหมูกระเทียมเจียวลงไปทำเองก็ใส่เยอะๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปตักน้ำซุปใส่ น้ำซุปที่มีทั้งเนื้อตุ๋นเรากินแบบน้ำใส สดร้อนๆแบบนี้คล่องคอเลยค่ะ โรยด้วยผักชีต้นหอม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ จะรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสักชามไหมคะ มาดูเนื้อหมกที่หมกกันไว้ค่ะ โอ้โหกำลังดีเลย ชามนี้คุณแม่บอกว่าไม่คิดตังค่ะ เพราะว่าเราจ่ายตังไปหมดแล้วค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมาก ชามนี้ให้ไปเลย10 10 10 เส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปกำลังดี แบบนี้ถูกต้องเลยค่ะ ส่วนของคุณแม่เป็นน้ำตกนะคะ น้ำตกก็ข้นๆเลย อร่อย